คนคนอื่นมันไม่สนไป เอาพูดง่ายๆเดินผ่านหน้าบ้านมันยังไม่เรียกเลยมันยังไม่มองเลย <laughs> แต่ยกเว้นช่างใหญ่นะเออยกเว้นช่างใหญ่นะถ้าจะทำช่างใหญ่ได้เนี่ย เหมือนเขาจะมีแสงขึ้นมาเออเขาจะโห่ร้องชัยโย เออดีใจกัน ว่า ทำได้เขาว่างั้นเขาทำได้ ทำทำผู้คนที่โด่งดังทำได้ อ่าแต่คนอื่นเนี่ยชาวบ้านที่เขาทำกันเยอะแยะ ไม่สนไม่มองด้วย นะ เขาบอกไม่ได้หรอกต้องดำเนินการ เพราะว่าเขาอยู่ใน จังหวัดนี้ อ่าเขาจะไม่ให้จังหวัดเขาเสีย <laughs> เฮ้ย นะจังหวัดเขาไม่เสียเราโอ้โหเยอะแยะเลยนะจังหวัดเดียวกันแอดเห็นแต่ละที่ก็ทำกันเยอะแยะ ไม่การใดๆทั้งสิ้น มีแต่เงียบกริบ เออเงียบ ไม่เห็นไปร้องเรียนเขาล่ะ เออทุกงานมีทุกงาน มีประเภทพวกนี้มีแทบทุกงานงานวงงานวัดงาน เอองานอะไรไม่รู้ล่ะมันมีหมดอ่ะ เออ งานประจำปีมั่งงานอะไรเล็กๆงานหมู่บ้านงานตำบลก็มี งานตำบลเนี่ยยังมีปลาโป่งปลาโป่งเนี่ย กกตูมก็มีเห็นไหม เออ งานแถวตัวจังหวัดก็มีแอดเห็นไปดูมาหมดแหละ แต่ไม่เห็นมีใคร ไปทำอะไรเลย เออถ้าลองเป็นช่างใหญ่ทำสินะ <laughs> มันพึบมาเลยเออมันจะไม่ต้องสนใจหรอก เออ คือมันมันกะว่าจะไม่ให้เกิดไง สาเหตุของมันก็คือ จะไม่ให้ช่างใหญ่เขาเกิด อ่ามันพยายามสกัดกั้นทุกวิถีทางว่า ดวงคนนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วพวกเขาก็จะดับลงไงเออ รัศมีมันมัน บดบังกัน ถ้าถ้า อ่าทางเราเกิดเขาก็จะมอดม้วย เออเขาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอม เอฟ ซี เขาจะไม่ยอมเขาจะสู้ เออเขาไม่ยอมแล้วนะครับเขาจะสู้เพราะฉะนั้นก็ ถ้าช่างอย่างช่างใหญ่ทำปุ๊บ ผิดโดยทันที ไม่ว่าเป็นการสร้างบ้าน นะ ต่อเติม มันเอาทุกอย่าง เออนะ <laughs> เห็นไหม มันชัดเจนไหม เอฟ ซี เอาง่ายๆฝั่งเขาที่เขาทำอ่ะ ถามว่าเราเนี่ย เคยไปร้องเรียนเขาไหมถ้าถ้ามันไม่เข้าข้อจริงๆเข้าระบบจริงๆเราไม่เคยนะไม่เคยไปสนใจให้ค่าคนพวกนี้นะ เฉยๆ เออมึงจะไปทำอะไรก็ทำถ้ามันไม่เข้าข้อหนักๆแล้วก็คงไม่ดำเนินการใดๆเราก็เฉยๆ เออ เขาก็ทำไปแต่เขาทำแล้วมันไม่มีใครสนใจเขาไงเออเหมือนไม่ให้ค่า ไม่ให้สนใจ เออเขาก็พยายามทำให้เห็นนะว่าเออตอนนี้เขากำลังทำบุญอยู่นะเออรับเปิดรับบริจาคอยู่นะเออสร้างนู่นสร้างนี่อยู่นะเราเฉยๆนะ เออไม่ถามว่าจะต้องไปร้องเรียนไหมหรอก็แล้วแต่เขาจะทำได้ไม่ได้ก็เรื่องของเขาไง เออ เอฟ ซี เขาก็ คิดเอาเองได้อะว่าถ้าเกิดทำร่วมกันมาแล้วถ้าเกิดชาติหน้าอ่ะแล้วมาเจอกันอีกล่ะ <laughs> เขาคงไม่ทำบุญร่วมอ่ะนะเออเขาก็จง ไม่ทำร่วมเลยไม่ทำก็ทำ ทำไปคนเดียวก็คือ ไม่ work อ่ะ เอฟ ซี ถูกไหม เออแล้วขอรับบริจาคการทำบุญเนี่ยแล้วไม่ให้ และ เอฟ ซี เขาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยนะมันก็ถือว่าเขาไม่มี เอฟ ซี อ่าเป็นของเขาจริงๆไม่มี เอฟ ซี เป็นของเขามีแต่คนเข้ามาดูเฉยๆนี่แหละ แต่ เอฟ ซี ที่เขาจะสนับสนับสนุนเขาจริงๆจังๆเนี่ยเหมือนช่างใหญ่ไม่มี เขาถึงต้องการ เอฟ ซี ของทางนี้ไงเพราะว่า เอฟ ซี ทางนี้เนี่ยใจบุญ อ่าของเขามันสายเชียร์มันคนละอย่าง สายเชียร์อย่างเดียว เชียร์แล้วถูกมีลงมีเรื่องนะครับ นักสืบพยานนะ ว่าทำไปเถอะนะครับไม่มีปัญหาหรอกสืบพยานได้ มันไม่ได้มีอะไรที่ที่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตซับซ้อนอะไรเนี่ย อืม มันเป็นเรื่องคล้ายๆคล้ายๆกึ่งการพนัน กึ่งๆแต่ก็ก็ไม่ไม่เชิงอ่ะนะ ที่อื่นเขาก็มีเยอะแยะแต่ว่าคนเขาก็ไม่ไปฟ้องกันไงถามว่าที่อื่นมีไหมมีเยอะแยะ แต่คนเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ฟ้องไม่ฟ้องเขาก็คงจะได้พยาน ก็จาก คลิปนั่นแหละ จากการถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปแค่นั้นเอง ถามว่าชาวบ้านเขาจะไปเป็นพยานให้ไหมล่ะใครจะไปเป็นพยานให้ถามกันหน่อย อ่า ชาวบ้านแถวนั้นไม่เห็นมีใคร นะ พูดได้เลยนะ ยากอ่ะคนที่จะไปเป็นพยานนอกจากเขาจะเอา เอาอะไรนะเอาคลิปเนี่ยแหละไปให้ เออเอาคลิปที่เขา ลง ทำคลิปทำอะไรถ่ายทอดกันมันเยอะแยะหลายช่องไง แอดก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเขาเลยนะตรงนั้น มันแน่นอนอยู่แล้วมันกลั่นแกล้งอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นหรอก อ่ามันทำทุกอย่างแหละ นะ เออมันพยายามทดแทนบุญคุณไง สมัยก่อนเคยจ้างไง <laughs> ก็พยายามทดแทนพระคุณเออเคยได้ให้ตังเคยจ้างเนาะเออเลยจัดตรงนี้ให้อีกสักหน่อยนึง เห็นไหม อย่าว่าแต่เรื่องตรงนี้เลย เรื่องการเดิน แสวงบุญนะก็ยังโดน เรื่องเยอะแยะ เออ หลายเรื่องอ่ะ เอฟ ซี มันมันไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวนะเอฟว่ามันเยอะมาก เยอะจริงๆ ใครไปกลั่นแกล้งมันนะ <laughs> มันหาว่าใครไปกลั่นแกล้งเหรอโอ้กลั่นแกล้งเรื่องอะไร เขาไม่ได้กลั่นแกล้งหรอก เขาเห็นว่ามันทำผิดเขาก็เลยจัดการไงเออก็มันไม่ผิดมันจะไปกลัวอะไรถูกไหม เออไม่ผิดก็ก็แก้ไปสิ เหมือนเราเนี่ยที่มันที่มันฟ้องร้องเนี่ยเออเราก็ต้องสู้ไง ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่เคยพูดหรอกว่าเอ้ยมันจะมากลั่นแกล้งนะเราก็ต้องไปแก้ข้อกล่าวหา เออแก้ข้อกล่าวหาไป อ่าสวัสดีรักยิ้มนะครับ ก็แก้ข้อกล่าวหาเข้าไปว่าถ้าถ้าเกิดเราผิดเราก็ต้องว่ากันไปตามนั้น ไม่ผิดเหรอ ก็แก้ข้อกล่าวหาไงไม่ผิดก็แก้ไปสิ ใช่ไหมเออถ้าถ้ามันไม่ผิดก็แก้ไป เขาก็มี การตรวจสอบนะครับการสืบพยงพยานหรืออะไรอยู่แล้วมันมีหลักฐานเป็นคลิปเป็นอะไรอยู่แล้วไม่ผิด จะไปเห็นกลัวอะไรล่ะโอ้ถ้าคนไม่ผิดในชิวๆเลยจริงๆนะ เออ ชิวๆเลย เอาจริงๆ ถ้าไม่ผิดนี่ชิวๆเลยเพราะว่า คนเรานะทำอะไรกันแล้วแต่ถ้ามันไม่ผิดเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรแล้วเขาฟ้องมาแล้วเรามีโอกาสฟ้องกลับได้ด้วย ฐานะที่ทำให้เราเสื่อมเสีย อ่าเห็นไหมล่ะฐานะที่ทำให้เราเสื่อมเสียเราก็มีโอกาส แก้ไขแล้วก็มีโอกาสฟ้องกลับได้ด้วย ถ้าเราไม่ผิด นี่ไม่เห็นต้องกลัวเลย นะ ใครจะไม่มีใครหรอกที่จะไปกลั่นแกล้งเขานะ <laughs> เออเขาเคยแต่พูดง่ายว่าเขาคิดว่าที่เขาทำมาสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาคิดแล้วใช่ไหมว่าเขาเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยถูกหมด เขาไม่เคยผิดเลย นะใช่ไหมไม่ผิดจะไปกลัวอะไรล่ะใช่ไหมที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาทำเพื่อสังคมนะ เออทำเพื่อส่วนรวมใช่ไหมเขาเป็นคนดีเนาะ <laughs> อย่าให้พูดเลย บอกตรงนะครับอย่าให้พูดเลย พูดแล้วมันเข้าตัวเองเปล่าๆอย่าให้พูดเลย เป็นคนตรงเป็นคนเป็นคนซื่อสัตย์ว่างั้นเถอะเป็นคนอะไรอ่ะ เป็นคนทำเพื่อสังคม ทำเพื่อส่วนรวมเขาเรียกว่าเป็นพลเมืองดีเอาง่ายๆเออเขาก็พยายามจะชี้ชัด สมัยก่อนนะก็พอใช่อยู่นะ เขาวิเคราะห์เรื่องคดงคดีนะเขาก็วิเคราะห์ของเขาไป แต่พักหลังๆมันไม่ได้วิเคราะห์คดีไงสิ <laughs> มันหันมาด่าเออมาหันมาสาปแช่งคน มูลี่คนสาปแช่งคน นะด่าคนนั้นด่าคนนี้ มันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนจาก นะครับ เออมันเปลี่ยนจากการวิเคราะห์วิเคราะห์คดีมันเลิกแล้ว ใช่ไหมคุณประสงค์มันเลิกมันเลิกจากการทำแบบนั้นแล้วมันก็หันมาด่ามันไม่เห็นไปวิเคราะห์คดงคดีอ่ะ เออวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มา ไม่เอาแล้ว ด่าดีกว่า <laughs> ก็เลยก็เลยเอาเอาคนนู้นมาด่าแขวนคนนี้มาด่ามันด่าได้รอบรอบเอว เออสามร้อยแปดสิบองศาพูดง่ายๆว่ากลับหลังหัน เออ รอบวงอ่ะพูดง่ายๆร้อยแปดสิบองศาคือกลับหลังหันเลยนะ เพราะอะไรก็เพราะว่า มันไม่สนใจนะ วิเคราะห์คดีไม่ได้ตังค์ คือมันไม่มีไปต่อแล้วไงคดีเขาพอเขาขึ้นสู่ขบวนการมันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมนะ เออมันจะออกมาซ้ายออกมาขวาก็ยังไม่รู้ เออมันจะไปวิเคราะห์มั่วซั่ว เขาก็ไม่สนใจแต่มันด่าแน่นอนว่า เอามันด่าก็โดนสิจะเหลือไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ยิ่งปัจจุบันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ อำเภออะไรตำบลอะไรใช่ไหมล่ะเขารู้หมดแล้ว ก็สบายสบายส่งถึงที่เออ ใช่ไหม ใกล้ไกลส่งถึงเหมือนกันนะครับ เออ ใช่ประสงค์ด่าจนได้ซองเมื่อด่าจนได้ซอง นั่นแหละคือผลงานของเขาไง เออผลงานที่เขาสร้างมา สามสี่ ปีนะ นะ สร้างมาสร้างมา สามสี่ ปีสร้างมาด้วยผลงานของเขาเองสร้างมา สามสี่ ปีแล้วตอนนี้เขาก็ได้ไป สามสี่ ซองเหมือนกัน <laughs> เออผลงานของเขาล้วนๆเออ ผลงานของเขาที่เขาทำได้มา เราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะครับ เออเพราะว่า เพราะว่าเขาอยู่ เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ เอฟ ซี นะครับ เขาอยู่ที่นี่เขาก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วตามหลักเขาก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว เอฟ ซี ก็ดูนี่นะเออเขาเกือบจะเป็นคนพิการโดยสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เกือบเกือบแล้วนะเกือบเกือบเป็นคนพิการสมบูรณ์แบบอยู่นะเพราะว่า เขาเดินเหินก็ลำบากใช่ไหม <laughs> เดินเหินก็ลำบาก เออ วันๆก็อยู่แต่ในห้อง เออคิดว่าจะออกมาผึ่งแดดซะหน่อยไหมก็ไม่ มันเดินออกมาลำบากนะ ไอ้ครั้นที่จะไปเดินจ็อกกิ้งไปวิ่งจ็อกกิ้งก็วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้ก็ นั่งอยู่ในนั้นดีกว่า เออ ใช่ครับคุณประสงค์นะครับผลงานดีเด่นสิถึงตัวเลยเออ ใช่ไหม ถูกต้องถ้าอยู่ที่เมืองไทยเขาคงทำบัตรไปแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ออกแดดเนี่ย โดนแดดไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้พูดง่ายๆว่าแทนที่จะมา มารับวิตามินอีวิตามินซีอะไรนะเออมารับแสงรับอะไรหน่อยก็ไม่เอา มัวแต่มัวแต่จะไปนั่ง ไปนั่งแต่อยู่ในห้องอย่างเดียว แล้วก็อัดควันบุหรี่พ่นใส่กันนะ <laughs> เออใช่ไหมอัดควันบุหรี่พ่นใส่กันน่ะ โอ้โห ตายบอกได้สั้นเลยบอกได้ง่ายๆเลย แล้วทีนะ เอฟ ซี นะ ไปตำหนิ ตำหนิเขานะตำหนิว่าเขาอะว่าช่างใหญ่เนี่ยอุ้ยทำไมไม่พาพ่อไปหาหมอ เออทำไมไม่พาลูกป่วยไม่พาลูกไปหาหมอทำไมทำแบบนี้ทำไมทำแบบนั้น เออไปเองก็ได้ไปช่วยเขานะเออจะได้เป็นอย่างนู้น ไอ้มันที่พูดไปเนี่ยมันทำไมไม่ดูตัวเองบ้างวะ นะ <laughs> ใช่ไหมที่พูดไปเนี่ยเข้าตัวเองหมดเลยนะน่ะ ใช่ไหม เอฟ ซี เข้าตัวเองเพราะเพราะอะไรตัวเองยังไม่เคยสนใจเลยผัวน่ะนะ ผัวป่วยก็ต้องไปเองขับรถไปเอง ไปโรงพยาบาลเองเป็นไงเมียอยู่บ้าน